สวัสดีครับ ผมได้มีโอกาสครับ ผมได้ไปหมู่บ้านโนนเมืองเนาะครับ ผม ที่ติดกันกับอ่า วัดป่าคำชะโนดนะครับ จังหวัดอุดรธานีครับ ผม นี่คือเป็นหมู่บ้านที่ทำพานบายศรีนะครับ ผมที่คนซื้อนำข้างทางนะครับ ผมที่ไปไหว้นะครับ ผมไปไหว้ปู่ พญานาคเนาะครับ ผม อันนี้คือ ผู้ที่ผลิตครับ ผม ของชาวบ้านครับ มีรายได้เข้าหมู่บ้านของหมู่บ้านดอนเมืองครับ ผมโนนเมืองนี่ครับ ผม กะ รายได้ของเพิ่นกะโอเคแล้วครับ พี่น้อง ที่สร้างรายได้เข้าหมู่บ้านมากๆเลยครับ มาส่งคลิป อ่าที่ผมสอบถาม ข้อมูลเพิ่นนะครับ ว่ารายได้ ทำพานนั้นบายศรีนะครับ ผม ที่อ่าง่ายๆนี่ครับ ผมว่า รายได้เล่ากี่บาทครับผม รับชมครับ งามงามครับ
ส่งกลุ่ม
กลุ่มอยู่อั่นในหน้าวังหั่นล่ะ
อ๋ออันนี้ก็สิไปส่งบ่ครับหรือใส่น้ำสิ
กลุ่มวิสาห
งามงามเฮ็ดงามเนาะ
กลุ่มวิสาหกิจเขาสร้างวังหนึ่งก็เลยสิได้ไปส่ง
อืม งามครับ เฮ็ดเป็นหมู่บ้านเลยแม่นบ่น่ะหมู่บ้านนี่
กลุ่มหมู่บ้านนี่ล่ะ
กลุ่มหมู่บ้านโอ้
ก็เขากลุ่มก็เป็น
เป็นมีรายได้
กลุ่มวิสาหกิจให้เจ้าเอิ้นแม่นครับแม่น
โอ้ งามครับ
คือกลุ่มทอผ้าทอหยังนี่ล่ะ
โอ้มันก็เป็นกลุ่มพวกมีอ่าทางอบตสนับสนุนไปจั่งซี้บ่น่ะ
ก็
บ่มันเป็นอัน
มีชาวบ้าน
มีแต่ชาวบ้านกัน
กลุ่มอันบ้านนี่เขาเจ้าเป็นคือจดทะเบียนวิสาหกิจ
อืม
ไว้
มันก็จั่งใดล่ะ
ก็คือ
ก็บ่ปานใดดอกลางเที่ย
เป็นอาเป็นอันนั้นก็ได้เป็นอาชีพก็ได้อาชีพ
โอ้เป็นอาชีพเลยนะถ้าว่าจั่งซั้น
บ้านนี้ แม่นแม่น
มันก็
เป็นอาชีพ
ขึ้นอยู่กับ
ชาวบ้านเลย
นักท่องเที่ยวมาหลายก็เออ ส่ง มีเงินแหน่ <laughs> นักท่องเที่ยวบ่มาก็บ่มี
เออ แม่นครับ เท่าใดนี่เราเราส่งเขาเท่าใดโทษเด้อเอาถามแหน่นี่คือตัวใหญ่งามๆจั่งซี้
ห้าร้อย ห้าร้อย
ส่งเจ็ดร้อย
ก็เจ้า
นี่น่ะ
ส่งเจ็ดร้อยแล้วบัดนี้อั่นอันถ้าเจ้าขายอยู่ในวังหั้นก็สิขายเจ็ดสิขายเก้าร้อยเก้าเก้า
อืมบาง
เพราะว่าส่วนหนึ่งมันก็เข้าไปบูรณะในวัด
ในวัด
อืม
ค่าน้ำค่าไฟบริหารอยู่ในอัน
ในว่า
ที่อันคณะกรรมการเขาเจ้าอยู่ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยที่เขาเจ้าอยู่ไปทำงาน จัดบัตรคิวอยู่นั่นน่ะก็คือส่วนหนึ่งจาก
ครับ โอ้จากตัวนี้
รายได้จากนี่
แล้วแล้วตัวนี้นี่อีกถามอีกเด้อแล้วตัวนี้ปุ๊บจั่งซี้นี่เฮ้ยจักมื้อ
มื้อ
อันนี้บ่
คืองามๆสิมื้อเดียว
เดียว แม่น
โอ้คุ้มพี่ คุ้มคุ้ม
มื้อเดียว
คันคันมันได้ขายเด้
แต่ว่า
เออเออเออแม่นถ้าคนสั่งคนหยังถ้าคนได้ขาย
มันก็ ลงทุนเป็นโฟมเป็นใบตองเป็นริบบิ้นทุก
เออ
อืม
อย่างเราก็ลงทุนเบิด
แม่นครับ สรุปแล้วสร้างรายได้ให้ชุมชน
จ้า
อืม มีรายได้ นะครับผมที่เพิ่นมาส่งของที่เพิ่นอะไรหยังก็ส่งบายศรีนี่ครับ ผมก็มานี่ครับ มาส่งของอยู่แถวข้างทางสินะครับ ผม อืมมันส่งมาขายครับ ให้คนเรียก ครับผมบายศรีครับ ผม เห็นไหมครับ ทางเขาคำชะโนดนี่ครับ ผมเห็นบ่ครับหลายบ่ครับพี่น้อง